สวัสดีครับ ที่นี่เจริญแอร์ Channel ช่องเพื่อสาระความรู้และความบันเทิงเล็กน้อยเกี่ยวกับแอร์บ้านนะครับ จะพามารีวิวอาการพี่เองครับนอนหลับสบายเลยไม่ใช่ครับไม่ต้องรีวิวมันเยอะ มันนอนสบายไปแล้ว มารีวิวนะครับแอร์ Samsung ตัวนี้ฮะรุ่นใหม่นะครับ รุ่น WindFree นะครับของปีนี้นะครับผม ก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับ Samsung นะครับ ส่งมาให้ทางช่องนะครับ ได้ทดลองใช้งานนะครับ แล้วก็รีวิวนะครับ ให้ทาง ลูกค้านะครับ หรือว่า ผู้ติดตามช่องนะครับ ได้ดูว่าตัวนี้มีจุดเด่นอะไร ละกันนะครับ มาเริ่มที่ตัวเครื่องและการออกแบบกันเลยนะครับ ก็ตัวนี้การออกแบบของเขานะครับ อย่างตัวพลาสติกในการออกแบบเนี่ยเขาจะเน้นที่ว่า ดูแล้วนุ่มนวล นุ่มนวลสบายตา รู้สึกว่าเย็นเย็นสบายตั้งแต่ยังไม่ได้เปิด ของทาง Samsung WindFree ตัวนี้เขาออกแบบเพื่อให้ดูแบบ รู้สึกว่านุ่มนวลเย็นสบายตานะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็เขาจะมี ตัวเครื่องเนี่ยมีรูพุนตัวนี้ครับเขาบอกว่าประมาณ20,000กว่ารูแต่ผมก็ไม่ได้นับนะ <laughs> เพียงว่าทางสเปคชี้แจ้งมาไอตัวรูพุนตัวนี้ก็คือตัว WindFree นะครับ ก็คือตามรุ่นเลยนะครับ ส่งลมเย็นโดยที่ไม่มีลมปะทะตัวหุ่น ก็คือของตัวนี้นะครับ ก็ วัสดุแข็งแรง เรียบร้อยดีครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าการถอดฟิลเตอร์ ล้างยากง่ายยังไงนะครับมาดูกัน การถอดฟิลเตอร์นะครับ ของตัวนี้นะครับผม ง่ายๆครับฟิลเตอร์ ถ้าเป็นแอร์ยี่ห้อทั่วๆไปนะครับ รุ่นอื่นเขาจะถอด ฝาหน้าออก ค้างไว้แล้วกัน คุณก็ดึงแผ่นฟิลเตอร์ออกไปล้าง ล้างเสร็จจะเช็ดแห้งจะตากแดดแล้วแต่คุณก็เอามาใส่ กดลง กดแรง หัก <laughs> เจอเยอะ บางรุ่น <laughs> ง้างเสร็จก็ ใส่เสร็จกดปึ้งปึ้งเรียบร้อยฝั่งนี้หักหรือไม่ก็ฝั่งนี้ ทีนี้นอนกลางคืน <laughs> ไม่ต้องเปิด ออกแบบดีมากไม่ต้องเปิด อันนี้ชมนะชมเลยนะเพราะผม service ประจำนะครับ ชมเลยว่าไม่ต้องเปิดนะไม่ต้องยุ่งเลย นี่เลย อยู่บนนี้ดึง นี่แผ่นนี้เลย นี่คือฟิลเตอร์ครับ ง่ายมากครับนี่คุณก็ไปฉีดล้างตามที่ผมบอกนะครับ ถ้านุ่มสะอาดเช็ด นี่ใส่ได้เลย ปึ๊บแต่ด้านในเดี๋ยวให้ดูมีอะไรด้วยแป๊บหนึ่ง นี่ เขาจะแถมมาให้นะครับของรุ่น WindFree นะครับ WindFree ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวเขาเรียกว่าแผ่นฟิลเตอร์ ตัวนี้อายุการใช้งาน 3 ปีนะครับ ห้ามโดนน้ำ เป่าลมล้างทำความสะอาดปกติ ห้ามโดนน้ำนะครับ อายุ 3 ปีนะครับ ปกติถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นเนี่ย ประมาณ 8 เดือนปีหนึ่ง เสียแล้วนะครับ ตัวนี้ให้มา 2 แผ่นนะครับ อยู่ในระบบกรองของเขาอันนี้ผมใส่ไว้ก่อนนะ จริงๆมันต้องใส่ให้แน่นหน่อยอันนี้ผมใส่เขาจะมีช่องใส่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าอันนี้ไอตัวแผ่นเล็กเราไม่ยุ่งกับเขาก็ได้ เพราะเขาไม่เหมือนยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นบางทีแปะอยู่กับไอ้นี่เลย คือต้องไปเอาออกหรือบางทีเผลอลืมเอาออกฉีกล้างเรียบร้อยเลย นี่ไม่ต้องนี่ก็แยกไปเลย ถ้าอยากล้างกับฟิลเตอร์นะ ถอดเฉพาะนี้จบง่ายถอดเสร็จปุ๊บอ่ะ ใส่ ง่ายไหม ง่ายไหมอันนี้คือเราพูดถึงเรื่องตัวเครื่องก่อนนะครับตัวเครื่องการออกแบบ การ self-service การล้างเองง่ายๆฟิลเตอร์ขออนุญาตลงบันไดนอกจากตัวเครื่องนะครับที่ในความรู้สึกผมนะผมว่าโอเคนะอีกอย่างหนึ่งนะครับของจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับนอกจากว่าฟิลเตอร์จะถอดล้างง่ายตัวเครื่องเนี่ยออกแบบดูนุ่มนวลสบายตานะครับ ที่สำคัญคือคอยล์ร้อนเป็นทองแดง เคลือบสารที่เป็นเขาเรียกว่าดูราฟินด้วยคือเคลือบแข็งเลย ป้องกันการผุกร่อนอันนี้ผมดูแล้วอยู่ข้างนอกเดี๋ยววันหลังค่อยถ่ายให้ดูแล้วกันเพียงแต่ว่าบอกให้ดูว่ารุ่นนี้ของซัมซุงคอยล์ร้อนเป็นทองแดงแล้วเหมือนหลายยี่ห้อตอนนี้กลับมาใช้ทองแดงทำคอยล์ร้อนแล้ว เพราะอย่างที่บอกนะครับบางทีอลูมิเนียมก็ถ้าเกรดแบบไม่ค่อยดีหน่อยก็จะนุ่มกว่าแล้วกันเอางี้แล้วกันว่าตอนนี้ของเขารุ่นนี้WindFree เนี่ยเป็นทองแดงแล้วคือทนแน่ๆเอางี้แล้วกันนะครับ ตัวเครื่องดูแล้ว ทีนี้มาดูการใช้งานเราจะได้เข้ามาดูว่า รุ่นWindFree ทำงานยังไง อันดับแรกเลยก็ง่ายๆครับแต่ที่ผมเปิดไปแล้ว ก็นี่ครับมาดูเลยครับง่ายๆก็ใส่ถ่านนะครับรีโมทก็ไม่มีอะไรครับ ก็เปิดปิดอันนี้เปิดไว้แล้วอันนี้ก็ตัว temp ปกติอันนี้ก็สวิงนอกในได้นะครับ มีโหมด fast ด้วย fast คือเย็นเร็วเย็นเร็วอันนี้ลองแล้วครับเปิดแล้วเย็นคือเปิดกดเปิดทีนึงปึ้งเปิด fast ปุ๊บโอ้โหคราวนี้ ลมแรงเย็นเร็วนะครับทีนี้เรามาดูจุดเด่นของเขาเลยว่าของWindFree เขาเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวผมเอานี้ให้ดูก่อนถ้าปกติเนี่ยตอนนี้แอร์ออกยังไง อันนี้ลมเย็นนะครับมีลมนะดูนะ อันนี้ปกติเหมือนแอร์ทั่วไป ไม่ซับซ้อนนะถ้าบางคนไม่ต้องคิดมากก็คือซื้อมาเสร็จใช้เพราะรุ่นนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะ ลืมบอกไปรุ่นนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือเขา ประหยัดไฟด้วยระบบอินเวอร์เตอร์อยู่แล้วนะครับอย่างถ้าเราซื้อมาปุ๊บถ้าไม่คิดมันอะไรมากก็ติดตั้งเรียบร้อยสวยงามชอบแบบที่เป็นอินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟก็ใส่ถ่านรีโมทกดเปิดตั้งอุณหภูมิใช้การได้เลยก็จะเป็นลักษณะนี้ ปกตินอนห่มผ้าอะไรก็ว่าไป นี่ครับ ทีนี้จุดขายของเขาคือต้องเข้าใจนะครับบางคนนะอย่างเมื่อวานผมไปเจอมาเลย น้อง พี่ต้องเปิดสวิงตลอดบอกทำไมครับพี่ลมมันโดนหน้าพี่แล้วพี่รู้สึกไม่สบายWindFree ออกมาเพื่อตอบโจทย์นี้ครับสำหรับคุณที่นอนแล้วไม่อยากโดนลมปะทะหน้าบางคนรู้สึกไม่สบายแล้วกันลมปะทะตลอดWindFree จะทำให้ลมไม่ปะทะตัวคุณแต่ยังส่งลมเย็นหาคุณตามอุณหภูมิอยู่ เหมือนเดิมลองดูอันนี้บทปกติใช้งานนอนห่มผ้าไปเลยไม่เป็นไรอย่างบางคนชอบนอนโดนแอร์ด้วยซ้ำห่มผ้าไปเลยแต่ถ้าบางคนไม่ชอบโดนลมปะทะตัวและชอบเงียบด้วยWindFree ลูกกดปุ๊บ เรียบร้อย ปิด ระบบ WindFree เขาทำงานอ่ะ เป็นไงฮะ เขาจะมี ลมออกเบาๆเพราะเขาจะเฉลี่ยลมนึกออกไหมระบบ WindFree คือเฉลี่ยลมนะฮะอย่างปกติเราเปิดหน้าบานตรงนี้ตัวเนี้ยลมออกไปตรงนี้ทั้งหมด ทีเนี้ยพอเป็น WindFree ปุ๊บมันจะเฉลี่ยไป 20,000 รูเนี่ย ทีเนี้ยพอมันเฉลี่ยลมออกมาในปริมาตรเท่าเดิมแต่เขาเรียกว่ากระจายรูพุนออกไปเนี่ยมันก็ทำให้ไม่มีลมมาโดนตัวเรา เห็นไหมแต่ถ้าคุณเอาในกระดาษเห็นไหมเหมือนมีเบาๆแผ่วๆแผ่วๆเบาๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมและที่สำคัญ
เงียบ
เงียบ
เงียบ แต่ยังเย็น
เงียบแต่ยังเย็นแล้วต้องไม่ลืมนะครับ ประหยัดไฟเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จริงๆเขามีอีกโหมดหนึ่งนะ ก็คือกดปุ่ม WindFree อีกทีใช่ไหมลูก
ใช่ครับ มันจะกลับไปเป็นปกติ
โอเค โอเค บางคน อย่างเงี้ย ต้องการมีลม แต่ต้องการเงียบ เขาก็จะมีโหมด quiet ไม่ใช่ WindFree นะแยกกันนะฮะถ้า WindFree คือปิดบานสวิงเข้าไปเลย แต่ quiet คือ มีลมออกแต่เงียบไอ้ตัวนี้ตอบโจทย์เรื่องเงียบเลยคือตัวโหมด quiet เนี่ยนะครับกดจากรีโมทก็ได้นะครับรบกวนให้ไปดูในคู่มือที่ให้มาเนี่ยจะบอกวิธีกดสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้ คือแอป SmartThings แอป SmartThings เนี่ยเราสามารถควบคุมแอร์ตัวนี้ได้ทั้งหมด ผ่านปลายนิ้วสัมผัส แล้วก็ง่ายด้วยมาต่อเรื่อง แอป ตัว SmartThings นะครับแล้วผมจะแจ้งก่อนแล้วกันก่อนที่จะทำให้ดูว่า SmartThings เนี่ย โหลดยังไงใช้งานยังไงเอาง่ายเลยเอาแบบจับต้องได้แล้วกันคือแอปตัวนี้นะครับสามารถสั่งงาน แอร์เครื่องนี้จากระยะไกลได้เลยนะครับ ก่อนกลับบ้าน จะเข้ามาแล้วกันจะเข้ามาจะเข้าห้องรับแขกบางคนติดห้องรับแขกติดตัวใหญ่ หรือบางคนเข้ามาเหนื่อยอยากนอนเย็นๆเลยมาเดี๋ยวอาบน้ำปุ๊บเข้าเลย ไม่เอาแอร์เย็นไม่ทันใจอาจจะพอกำลังขับรถเข้ามาก็กดแอปตัวนี้สามารถสั่งให้แอร์เปิดไว้รอได้เลย ไม่ต้องมานั่งฟาดฟาดฟาดเพื่อให้มันกินไฟไม่ต้อง ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็คือว่าสามารถสั่งงานจากที่ไกลๆได้ภายในนั้นเนี่ยมีโหมดตัว AI Energy ด้วยนะครับ AI Energy นี่คือโหมดประหยัดไฟ อัจฉริยะนะครับของทางเขานะครับก็คือเขาจะประมวลผลการทำงานทุกอย่างนะครับทุกอย่างนะครับ อุณหภูมิภายนอกอุณหภูมิภายในสิ่งที่เราตั้ง นะครับเพื่อทำให้แอร์ตัวนี้กินไฟน้อยที่สุดและ ยังสามารถแจ้งให้เรารู้ด้วยว่าเราใช้ไฟไปกี่บาทนะอันนี้เขาสามารถแจ้งได้เลยนะครับว่าคืนนั้นเรานอนแล้วกินไฟไปเท่าไหร่ ตอนแรกนะผมมองว่าไกลตัวนะโดยส่วนตัวผมนะผมมองว่าโหมดเนี้ย ไกลตัวไม่เป็นไรก็เข้าบ้านมันก็เปิดแอร์กดรีโมทก็จบ happy ไม่เป็นไรแต่คุณต้องไม่ลืมนะครับว่ามันมีสิ่งที่เขาให้มาเราควรใช้ ให้มันคุ้มค่าแล้วก็ง่ายโดยปลายนิ้วสัมผัสเพราะโทรศัพท์มือถืออยู่คุณอยู่แล้ว เดี๋ยวลองให้ฝ่ายเทคนิคผม มาลองทำให้ดูว่า โหลดง่ายไหมแอปตัวนี้โหลดง่ายไหมติดตั้งง่ายไหมใช้งานง่ายไหม ขอเชิญฝ่ายเทคนิคของเจริญแอร์ครับผม
ได้ ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีทำไมครับผม เจอกันทุกวันครับผมจะขึ้นบันไดทำไมครับอ้าว
อยากเด่นครับ
โอเคครับผมอ่ะ
ก็เดี๋ยว
อันดับแรกยังไงลูกแอป SmartThings เนี่ยโหลดได้ทั้ง
ไม่ได้
App Store
แล้วก็ Play Store
Play Store นะครับ
นี่ครับเข้ามาแล้วครับ เข้า Play Store ครับ เพื่อที่จะโหลดแอปครับ
เพื่อดาวน์โหลดแอปตัวนี้นะครับ
แอปมันชื่อ SmartThings ครับ
โหลด SmartThings หน้าตาเป็นยังไง
หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ไหนขอดูหน้าตาแอปหน่อยแอปหน้าตาตัวไหนลูก
นี่ครับ แอปตัวนี้ครับ
เป็นเหมือนหิมะเขาเรียกว่าลักษณะตัว เหมือนเป็นหิมะเนาะเป็นเกล็ดหิมะเนาะคล้ายๆเนาะอ่ะเราได้แอปมาแล้วทำไงต่อครับ
ให้เข้าแอปไปครับ
เข้าแอปปุ๊บกดเข้าแอปเลยเข้าแอปเสร็จ
พอกดเข้าแอปไป อันนี้คือผมเชื่อมต่อกับตัวแอร์แล้วครับ
แล้วถ้าคนที่เขายังไม่ได้เชื่อมต่อล่ะครับ
ก็เขาจะให้กดเพิ่มอะครับ กดเพิ่มรูปบวกตรงนี้ครับ ตรงหน้าหลัก หน้าจอหลัก คำว่า รายการโปรดครับ กดรูปบวก
ลูกบวกครับ
แล้วกดเพิ่มอุปกรณ์ครับ
อ๋อกดบวกแล้วกดเพิ่มอุปกรณ์
แล้วกดสแกน QR code ครับ
เท่านั้นเอง
พอกดไปมันจะมีเป็นสัญลักษณ์ให้สแกน
ง่ายๆเราก็สแกนตัว
อันนี้ครับ
อยู่ใต้ตัวเครื่องอยู่แล้วก็คือสแกนตัวซ้ายนะถ้าเป็นตัวขวาจะเป็นคู่มือการใช้งานโอ้โหครบอีก
ใช่ครับ ครบทุกอย่าง
สามารถสแกนมาอยู่ในมือถือได้
ใช่ครับ
คู่มือการใช้งานก็ได้
ใช่
ทีนี้เราสแกนแล้ว ทีนี้ตัวแอปรู้จักกับก็เรียกว่ามันซิงก์กัน
ใช่ครับ
ตัวแอปเนี่ยรู้จักกับอุปกรณ์ตัวนี้แล้ว ไหนลองสั่งปิดแอร์ตัวนี้ให้ดูหน่อยครับโดยที่ไม่ต้องยุ่งกับรีโมท
ได้ นี่ครับ
เข้ายังไงครับผมทีนี้จะใช้งานแล้ว
ก ดคำว่าอุปกรณ์ตรงแถบด้านล่างครับ
อุปกรณ์เพื่อจะเลือกอุปกรณ์ก่อน
แล้วผมตั้งไว้แล้วครับ เป็นเครื่องปรับอากาศห้องนอนครับ
อุปกรณ์
กดเข้าไป
เข้าไปในเครื่องอะไรนะเครื่องปรับอากาศห้องนอน
มันจะโหลดหน้าจอรีโมทขึ้นมาครับ
ใจเย็นครับแล้วไปไงค่อยๆไปทุกตามไปป้าไม่ทัน
มันจะมีปุ่ม on อยู่ครับ อันนี้คือเราเปิดไว้อยู่มันจะเป็นคำว่า
เปิดอยู่แล้วมีอะไร
on
ถ้าเราจะปิด
กดตรงนี้ครับ มันจะสั่งปิดทันทีครับ
เอาเรียบร้อยเลย
ชัดดาว
เรียบร้อยเลยร้อนเลย อันนี้คือเราสั่งปิดเปิดได้ผ่านแอปอันนี้ทำให้ดูนะอันนี้ทำให้ดูนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้รีโมท
ใช่ครับ
หนูเปิดก่อนลูกร้อนอะไรเดี๋ยวไปต่อแอปตัวนี้ SmartThings เนี่ย ถ้ามามะหรือว่า ผู้ใช้ ไปอยู่ไกลๆสมมุติว่าไปทำธุระจังหวัดนนท์สามารถเปิดแอร์จากตรงนั้นเนี่ยได้ไหมจากที่ไกลๆ
ได้ ได้ครับ
แต่แค่ที่เราเปิดปิดอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ก็คือต่ออินเทอร์เน็ตอยู่โทรศัพท์มีเน็ตนะไม่ใช่ไม่มีเน็ต
ใช่ครับ ไม่มีเด็ดใช้ไม่ได้
<laughs> โอเคเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยต้องต่อกับ Wi-Fi
ใช่ครับ
สามารถสั่งปิดเปิดได้เลยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งของตัวแอป SmartThings ตัวนี้นะครับเขามีฟังก์ชันคือ AI Energy
หมด
Mode นอกจากที่จะเขาเรียกอะไรนะ ปรับเปลี่ยน สภาพการประหยัดไฟตามสถานะทั่วไปแล้วเช่นอย่างที่บอกไปแล้วนะว่าเขาประหยัดไฟยังไงคือสภาพแวดล้อมข้างนอกข้างในอุณหภูมิต่างกันแค่ไหนคือสามารถปรับให้ประหยัดไฟที่สุดแล้วยังสามารถดูอัตราการกินไฟได้ด้วยเช่นตอนนี้ที่เราใช้มาเนี่ยกินไฟกี่บาทแล้วดูได้ไหมลูก
ดูได้ครับ
อ่ะขอกล้องมาดูหน่อยครับว่าตัว
นี่ครับ
AI Energy Mode ตัวเนี้ยน่าใช้เพราะอะไร
นี่ครับถ้าจะเข้าให้ออกมาก่อนครับมาที่ตัวหน้าหลักเข้าที่ชีวิตตรงนี้ตรงกลางเลยครับกดไปที่ Energy อันแรกเลยครับ
เพื่อจะได้ดูว่าเรา
กินไฟไปเท่าไหร่
เมื่อคืนใช้ไปเท่าไหร่
ต้องโหลดก่อนนะครับ
แป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง
เห็นไหมแจ้งเลย
นี่ครับ มันจะขึ้นมาด้านล่างครับด้านบนจะบอกว่ากินไฟเท่าไหร่ด้านล่างจะบอกว่ากินเงินไปเท่าไหร่
ตอนนี้เท่าไหร่ลูกตัวมันเล็กไม่เห็นบอกผู้ชมหน่อย
ตอนนี้มันกินเงินไปแล้ว23 บาท 4 สตางค์ครับ
อ๋อก็คือเราอันนี้เราใช้มากี่วันแล้วนะ5 วัน
ตั้งแต่วันที่11
5วันปะ
5-6 วันแล้ว
5-6 วันเนาะเพิ่งกินไฟ20 กว่าบาทโอ้โหสุดยอด ก็อย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องประหยัดไฟนิดเดียวอันนิดเดียวแล้วกันนะครับ คือปกติห้องเนี้ยห้องนอนผมห้องเนี้ยนะ ผมใช้แอร์ 9,000 อยู่นะครับใช้แอร์ 9,000 นะ สมมุติแล้วกันไม่สมมุติอันนี้เรื่องจริงเลย ก็คือตอนเย็นเนี่ยก่อนนอนปุ๊บเนี่ยก็จะไปดูหน่วยวัดเพราะว่าหม้อมันอยู่หน้าบ้านนี่แหละทุกคนก็อยู่หน้าบ้านก็ไปดูหน่วยวัดปกติพอเช้าไปดูทีมันจะกิน5หน่วย เอา5หน่วยแล้วกัน ช่วงกลางคืนนะกิน5หน่วย ผมนอนข้างนอกผมเปิดบ้างข้างในเขาก็เปิดด้วยประมาณนี้พัดลมบ้างแสงสว่างด้วยกันเอาสรุปว่าคืนนึงผมกิน5หน่วยแต่ตัวเนี้ยที่ทางซัมซุงส่งมาให้รีวิวนะครับตัวนี้เป็นแอร์ขนาด 18,000 นะ 18,000 นะครับใหญ่กว่าของผมครึ่งหนึ่งนะของผม 9,000 นะครับตัวนี้ 18,000 นะ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมตั้งอุณหภูมิเท่าเดิมนอนเย็นเท่าเดิมทุกอย่างนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าตามหลักมันต้องกินไฟเพิ่มกว่าเดิมถูกไหมครับจาก5หน่วยอาจจะกิน7หน่วย8หน่วยว่ากันไป กิน5หน่วยเท่าเดิม แล้วลองนึกดูนะครับถ้าเราใช้แอร์ 9,000 เหมือนเดิม โดยใช้WindFreeนะ คุณว่ามันจะ ประหยัดลงไหม ขนาดไอ้นี่โตกันครึ่งหนึ่งมันยังกินเท่าเดิมได้แสดงว่า ถ้าใช้ตัว Samsung WindFree ตัวนี้นะครับ ในขนาดเดียวกันอย่างที่คุณใช้อยู่เดิมนะผมว่าคุณประหยัดลงแน่ๆนะครับเพราะว่าของตัวWindFree เนี่ยเขาสโลแกนว่าอะไรนะลูก
ตัดค่าไฟต้องเย็นไร้ลมปะทะครับ
ใช่ AI Energy Mode
ช่วยประหยัดค่าไฟ 20%
20% สุดยอดแหมซัมซุงมีอื่นให้รีวิวไหมครับ <laughs> ส่งอะไรมาให้รีวิวเพิ่มไม่ได้นะครับ อ่ะทีนี้ เราจะมาพูดถึงตัวแอปต่อนิดเดียวนะครับเพราะตอนนี้ก็ค่อนข้างครบแล้วนะเรื่องตัวเครื่องนะครับเรื่องฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เรื่องแอป วิธีใช้แอป ทีนี้ผมจะบอกว่าแอปตัวนี้นอกจากมีประโยชน์นะครับในการสั่งงานจากที่ไกลๆแล้ว เย็นก่อนที่คุณจะกลับ มาบ้านแล้วกันสมมติแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมส่วนตัวผมใช้นะผมว่าแอปตัวนี้นะครับช่วยในเรื่องการประหยัดไฟเพิ่มขึ้นด้วย ช่วยตอนไหนรู้ไหมนี่ครับ ตอนนี้พี่เฮงเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ใช่ติดอยู่
<laughs> ติดเตียงครับนอนติดเตียงเย็นสบายโหน่าจ๋ามากคืออย่างนี้ผมจะบอกอย่างนี้เมื่อก่อนนะครับอย่างถ้าเกิดผมหรือว่าแฟนผมเข้าไปธุระก็จะต้องเปิดแอร์ทิ้งไว้ให้พี่เฮงเขาตั้งแต่เช้าเลยก็เปิดแอร์ทั้งวันเลยสรุปแต่ถ้ามีตัวแอปตัวนี้นะครับถึงบอกว่าจริงๆนะ
นอน
ถ้าคุณซื้อรุ่นนี้นะครับ WindFree นะครับผมแนะนำเลย คุณโหลดแอปตัวนี้ไว้เลยครับ SmartThings เนี่ยผมบอกเลยต้องโหลดเลยเพราะอะไรแล้วผมทำงี้ อย่างแฟนผมไปธุระล่าสุดเนี่ยไปธุระจังหวัดนนท์แล้วกันตอนเที่ยงปุ๊บแฟนผมกดเปิดเลย กดเปิดจากที่เราตรงที่เราไปทำธุระแล้วกันเอางี้แล้วกันกดเปิดปึ้ง แอร์ก็ทำงานครับพี่เองก็เย็นเลยเห็นไหมง่ายไหมชีวิตคุณง่ายไหมแล้วก็วิธีใช้งานก็อย่างที่บอกครับไม่ยากครับแม้แต่น้องเตง นี่ป.5 11 ขวบนี่สามารถใช้งานได้ไม่ยากครับผมนะครับก็ หวังว่าทางซัมซุงเนาะเป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับของหน้าร้อนนี้นะครับ ในเรื่องของการถ้าถามผมนะเป็นเรื่องประหยัดไฟด้วยนะครับเรื่องของการประหยัดไฟแล้วก็เรื่องอย่างที่บอกว่าเรื่องการใช้งานด้วยนะครับผมว่าโอเคแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ เรื่องการรับประกัน ของตัวนี้นะครับของ Samsung WindFree ตัวนี้ครับการรับประกันนี่คือคอมเพรสเซอร์นี่10 ปีนะครับยาวนานมากนะครับยันลูกผมโตเลย <laughs> รับประกันยันลูกบวชเลย20ลูกผม20ได้บวชได้คือรับประกันคอมเพรสเซอร์10 ปี อะไหล่5 ปีโอ้นานมาก ค่าแรง2 ปีนะ
ฟรีค่าแรง
ฟรีค่าแรง2 ปีนะครับถือว่าเป็นการรับประกันที่ดีมากๆนะครับดีมากคือ เขาเรียกอะไรนะตอบโจทย์ระบบอินเวอร์เตอร์แล้วกันนะครับเพราะอินเวอร์เตอร์อย่างที่บอกว่าการซ่อมการอะไรในอุปกรณ์เนี่ยต้องมาจากศูนย์อาจจะแพงหน่อยอะไรหน่อยบางคนคืออาจจะแบบคือไม่กล้าใช้แล้วกันอันนี้คือง่ายๆเลยค่าแรงฟรี2 ปี อะไหล่5 ปีคอมพิวเตอร์10 ปีเนี่ยโอ้โหแบบคือคุณซื้อครั้งเดียวแล้วก็ใช้ยาวๆแล้วกันถ้า เกินจากประกันแล้วก็ต้องจ่ายบ้างก็ธรรมดาครับ <laughs> ใช่ไหมใช้ดีก็ต้องจ่ายบ้างก็ หวังว่า ร้อนนี้นะครับตัว Samsung WindFree นะครับตัวนี้จะเป็นทางเลือกนะครับเพราะเขาก็มีระบบฟอกอากาศให้ด้วยนะครับมีฟอกอากาศให้ด้วยเรื่อง PM 1.0 ด้วยนะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับสำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับว่า จะเริ่มหาแอร์แล้วร้อนนี้นะครับแอร์เก่า ที่เริ่ม เสียงดังแล้วเสียงดังน้ำหยดไม่เย็นกินไฟ ลองดูว่าที่ผมมารีวิวนี่คือผมเขาเอามาติดให้ผมนะครับทางซัมซุงเอามาติดให้ผมนะครับแล้วก็ผมทดลองใช้แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าผมชอบมากคือไอตัวแอปตัวเนี้ยเพราะว่าเนี่ยเราบางทีเรามีผู้สูงอายุมีคนที่เรารักอยู่บ้านเนี่ยเราสามารถ control จากข้างนอกได้เลย แล้วตัวแอปของเขาเนี่ยสามารถแจ้งอุณหภูมิด้านนอกและด้านในให้ด้วย คือเขาโอ้โหเขาครบมากเลย ก็ฝาก
เขามีระบบ AI Energy Mode
AI Energy Mode ตัวเนี้ยครบมากครบมากนะครับคือครบมากแล้วกันก็
มาช่วย
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับคิดว่ามีประโยชน์นะครับสำหรับว่าร้อนนี้กำลังจะไปเดินห้างนะครับเลือกแอร์ บางตัวเรายังไม่ได้ดูว่ารีวิวเป็นยังไงอันนี้คือผมรีวิวให้ดูแล้วกันพอดีว่าซัมซุงเขาส่งมาให้นะครับผมก็รีวิวให้ดูก่อนว่าถ้าเดินไปเห็นปุ๊บนะฮะอ๋อตรงนี้ทางช่องเจริญแอร์ Channel เขารีวิวแล้วรู้เลยรายละเอียดมันใช้ยังไงมันถอดฟิลเตอร์ยังไงคุณสมบัติเขามีอะไรบ้างจากคนที่ใช้แล้วนะอันนี้คือจากคนใช้แล้วนะครับถ้าเห็นว่าครบคุ้มค่า ซื้อเลยเท่านั้นเองถ้าต้องซื้อนะถ้าต้องซื้อคิดว่าต้องซื้อแล้วดูว่าครบอย่างที่ผมบอกเอาไปปรับใช้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด
กด
กด
ไลค์ด้วย
ไลค์
subscribe ด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วย
subscribe ด้วย
ถ้าไม่ไรก็จะน้อยใจ
แต่ถ้ากด subscribe จะดีใจ
จะดีมากกด subscribe จะดีใจมาก
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเผื่อมีคลิปใหม่ๆเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะมีเรื่องของงานติดตั้งตัวนี้นะครับแล้วก็งานถอดล้างมาให้ดูด้วยแล้วกันก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าคง Samsung WindFree ตัวนี้นะครับจะเป็นทางเลือกของหน้าร้อนนี้นะครับสำหรับใครที่คิดจะเปลี่ยนแอร์อยู่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เรื่องประหยัดไฟนี่ก็ เป็นวาระแห่งชาติเนาะ ทุกอย่างแพงหมดครับอะไรที่ว่า save ได้คุณจะ save จ่ายสตางค์แล้วได้ทุกอย่างครบ ลองนึกดูนะครับงั้นก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ